สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่สดใส สวัสดีสำหรับวันหยุดทุกๆคน สวัสดีเช้าสองค่ะ เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ คนโสดกัน <coughs> ชีวิตของคนโสดค่ะ ในเดือน 1 ถึง 16 สิงหานี้นะคะ มากันที่ราศี มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เราจะมาดูกันว่าคนโสด ชีวิตช่วงนี้การงานการเงิน และจะมีใครเข้ามาใหม่ๆในชีวิตบ้างไหม คนโสดชีวิตจะดำเนินไปเช่นไร โอเคไหมดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิงดูให้เป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดูได้หมดได้หมดนะจ๊ะ อ่ะ ขอดูในเดือนนี้ไพ่ของคุณ The Lover The Lover The Tower โอ้ มันมีความรักที่ มันมีความรักความรักหนึ่งที่มันเป็นความรัก เก่าก่อนมาหรือเปล่า เป็นความรักที่แอบซ่อนไว้ในใจอะ ความรู้สึกที่แอบซ่อนอะไรไว้ อ่ะ มา เป็นการพยากรณ์1ถึง16 สิงหาค่ะ ในธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกไพ่ใบแรกของคุณเป็น6ไม้เท้า6ไม้เท้าถ้ามองถึงการทำงานช่วงนี้งานก็โอเค คุณได้รับผลสำเร็จดีในการทำงานไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ ช่วงนี้มีความสุขกับการทำงานได้รับชัยชนะ การดำเนินชีวิตไปสู่เป้าหมายที่สำคัญนะคะ บางคนอาจจะมีผลสอบคะแนนสอบอะไรออกมาแล้วก็สอบผ่านอะไรแบบนี้ หรือไม่ว่าจะมุ่งหวังอะไรไว้ตอนนี้ก็สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย นะจ๊ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ของชัยชนะได้การเฉลิมฉลอง ได้การสรรเสริญเยินยอได้ความสุข งานที่ทำที่คุณทำไปอาจจะเป็นการจบงานในโปรเจกต์หนึ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่จากโปรเจกต์หนึ่งก็ได้นะคะสำหรับคนรอคนงานรองานเก่าๆบางคนอาจจะเอางานเก่าๆค้างๆมาสะสางให้เสร็จสิ้น บางคนก็ได้รับผลสำเร็จได้รับคำชมเชยจากการทำงานนะจ๊ะเป็นไพ่ที่ดีทีเดียว คือถ้าที่ผ่านมาเกิดความยุ่งยากลำบากใจเกิดปัญหาใดๆก็ตาม ตอนนี้มันจะสำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะคะ แต่บางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่ขาดวินัยในการทำงานสักนิดหนึ่งสิ่งต่างๆ บางทีมันมา แต่มาแบบล่าช้าไปหน่อยนะคะ มันล่าช้าออกไป สักหน่อยทีเดียวเชียว อารมณ์ประมาณนี้ ที่ผ่านมามี10เหรียญน่ะคุณเป็นคนรักครอบครัวที่ผ่านมาครอบครัวอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของบางคนอาจจะขายบ้านได้บางคนอาจจะขายที่ดินได้บางคนอาจจะวางแผนสำหรับชีวิตบุตรหลานบริวารช่วงนี้การเงินค่อนข้างดีนะการงานดีเงินดีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นไพ่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ มันออกอาการของอะไรก็ไม่ดีสำหรับชีวิตแต่ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปแล้วค่ะ ทุกสิ่งอย่างที่ไม่ดีในชีวิตมันจะได้ถูก พัดออกไป มันจะมีการพัดพาสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีสิ่งดีๆจะมาแทนที่ นะจ๊ะไอ้สิ่งที่คุณเฝ้ารอ มันจะบังเกิดผลที่ดีสำหรับคุณเกิดความโล่งใจอะไรแบบนี้ บางคนน่ะช่วงนี้การงานน่ะก็ไปได้เรื่อยๆนะแต่มันไปได้เรื่อยๆแบบว่า มันอาจจะเป็นงานเยอะงานมั่นคงงานหนักงานเหนื่อยก็จริง แต่ว่ามันมีความรู้สึกถึงความบางครั้งอ่ะความไม่สบายใจอ่ะระวังการไปข้องเกี่ยวแล้วก็คำเตือนแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับชีวิตคุณนะช่วงนี้นะน้ำเป็นชีวิตที่พันพัวกับเรื่องรักของรักสามเศร้ารักซ้อน ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในรักซ้อนรักสามเศร้าแอบรักคนมีเจ้าของหรือคนมีเจ้าของมารักคุณก็ตามนะ ประเด็นความรักตรงนี้ก็ค่อนข้างจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดกังวลใจหนักใจ ถ้าคนที่เลิกกันไปแล้วกับใครบางคนที่เป็นรักซ้อนอาจจะมีโอกาสกลับคืนมาของรักเหล่านั้นแต่อาจจะเป็นการกลับคืนมาการย้อนคืนมาก็เหมือนการอ่านหนังสือเล่มเดิมมันก็เหมือนเดิมนะจ๊ะใจของคุณต้องระแวดระวังระวังภัยด้วยใจของคุณเองค่ะใจของคุณบั่นทอนชีวิต บั่นใจมันรู้สึกแบบ บั่นทอนตัวเองอะ สิ่งที่คุณซ่อนเร้นปิดบังไว้ในใจอะมันน่ากังวลใจถ้าคุณไปรักเขาชอบใครถ้าเจอรักที่เข้าไปพัวพันอยู่ตรงนั้นก็ตามแต่ถ้าคุณรอคนรักเก่าอยู่คนรักเก่าก็มีสิทธิ์กลับคืนมาได้มีความสุขได้ดีใจได้ happy กันอีกสักครั้งคนที่เคยจบไปแต่มันเป็นการ happy ที่ไม่ได้ยั่งยืนและถาวรค่ะเป็นการ happy แค่ช่วงขณะดีใจ ดีใจว่าเขากลับคืนมาแล้วดีใจว่าเขาไม่ไปไหนแต่สุดท้ายมันก็เจ็บเหมือนเดิมระวังในเรื่องของรักซ้อนเป็นหลักค่ะ การเงินยังคงไปได้ดีนะคะการเงิน ยังคงไปได้ดีแต่ว่าถ้าคุณจะลงทุนถ้าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการลงทุน ถ้าจะลงทุน อะไรในอะไรก็ตาม ก็ลองดูให้ถี่ถ้วนศึกษาหาความรู้ แล้วก็ดูไปนานๆ อย่าเอาเงินก้อนโตไปลงทุน ช่วงนี้การลงทุนไม่เหมาะเป็นอย่างมากนะคะ ไม่ว่าเห็นทำเห็นคนอื่นก็ทำอะไรก็ทำแล้วก็ได้ดี ให้วางแผนชีวิตในระยะยาวๆ ถึงการใช้เงินการใช้ชีวิต เพื่อจะวางรากฐานสำหรับชีวิตไปดีๆในอนาคต ถ้าได้เงินก้อนโตมาก็ดีแล้ว แล้วก็วางแผนสำหรับการใช้เงินดีๆนะคะ ไพ่ใบนี้มองถึงการลงทุนใดๆก็ตาม บางคนอาจจะลงทุนเกี่ยวกับ งานที่เป็นสายเกษตร หรืองานที่เป็นสายอสังหาเนี่ยเหมาะสมมาก อสังหาริมทรัพย์ขายที่ดินขายบ้านขายที่ดิน ขายสิ่งปลูกสร้าง ขายงานเกษตรกร ขายผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ย งานเกษตรไปได้ดี ทำนาทำสวนทำไร่แบบนี้ค่ะ จะไปได้ค่อนข้างมั่นคงในอนาคต มันเป็นความมั่นคงดีอ่ะไปดูคนโสดกัน จะมีใครเข้ามาในชีวิตไหม ไพ่ของความรักอาจารย์มองเห็นที่เตือนเมื่อกี้คือความรักที่เป็นรักซ้อนน่ะ เตือนรักซ้อนเป็นหลักละกัน เพราะว่าไพ่มันมองถึงสิ่งเหล่านั้น บางทีคุณมีครอบครัวแล้วนะ บางคนคุณไปยุ่งกับคนมีครอบครัวหรือตัวคุณเองอ่ะ มีครอบครัวแล้วมันทำให้จิตใจของคุณหวั่นไหวได้นะคนโสดนะ คุณโสดอยู่แต่คุณไปแอบรักแอบชอบแอบคบสถานะของคุณคือในสังคมรู้ว่าคุณเป็นคนโสด แต่จริงหน้าฉากคุณคือคนโสด แต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้โสด อารมณ์นั้นอ่ะคนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคะ คุณเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์นะ เป็นคนมีเสน่ห์กับผู้พบเห็นทีเดียวนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ซ่อนเร้นไว้ในใจปิดบังไว้ คนโสดน่าจะมองถึงคนรักเก่ามากกว่าค่ะ คนใหม่เข้ามามีมาคุยมาเตาะบ้าง แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจขนาดนั้น เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะยังโฟกัสกับคนเก่าๆค่ะ ปัญหากับคนเก่า สิ่งที่คุณคุ้นคิดกับคนเก่ามีมากกว่าจะมองถึงการเริ่มต้นกับคนใหม่นะคะ คนโสด เพราะฉะนั้นถ้าคุณโสดอยู่เนี่ย โสดแบบมีประเด็นในใจ โสดแบบปิดบังซ่อนเร้น ก็ระมัดระวังการทะเลาะ ระมัดระวังความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่น หรือในใครบางคนเป็นคนโสดก็จริง แต่อยู่กับสถานการณ์ที่แอบรักแอบชอบแอบคบแอบคุยมานาน นี่แหละ สิ่งที่คุณควรระมัดระวังค่ะ แล้วจะมีใครเข้ามาทำให้เราสดชื่นในหัวใจบ้างไหม ในอนาคตอันใกล้นี้ มีเข้ามาแต่คุณไม่อยากได้ คุณไม่อยากเลือก คุณไม่อยากได้ คุณไม่รัก คุณไม่ใช่รู้สึกว่าไม่ใช่สเปค และคุณอาจจะรู้สึกว่าการที่คุณอยู่ตัวคนเดียว คุณช่วยเหลือตัวเองได้ การที่คุณใช้ชีวิตแบบนี้ คุณมีความสุขอยากกินก็กิน อยากนอนก็นอน อยากทำอะไรก็ทำ เป็นชีวิตที่คุณรู้สึกว่าคุณโอเค เพราะบางครั้งคุณอาจจะโดน จะเจอความรักที่ไม่ดีมาเยอะ บางทีก็ไปรักคนเจ้าของก็ทุกข์ หรือไปเจอความรักที่มันเป็นความรักที่ไม่โอเคกันไม่ success ก็ทุกข์ มันเหมือนกับว่ามันทุกข์มาเยอะกับความรักความสัมพันธ์เนี้ย คุณก็อาจจะผ่านโลกมาเยอะก็ตาม ก็เลยอาจจะตระหนักถึงคุณค่าในตัวเอง อาจจะรู้สึกว่า เป้าหมายชีวิตของคุณอยู่คนเดียวน่าจะดีสักกว่ารักตัวเอง เพราะคุณเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเอง เป็นคนที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครก็ได้อยู่คนเดียวได้นะคะ เป็นคนแข็งแกร่ง เป็นคนเก่งทีเดียวนะคะ ก็มันอาจจะมองถึงคนที่เจอความสัมพันธ์ เจอความรักที่ไม่ดีมา มันมี9เหรียญนะ มันยังไม่ถึง10เหรียญ ถ้าในคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะ คุณก็พอใจค่ะ คุณพอใจที่จะอยู่คนเดียว คุณพอใจที่จะโสด คุณพอใจที่จะทำตัวแบบอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีคนคุยหลายๆคน แต่ก็ยังไม่พร้อมคอมมิตกับใคร เพราะคนที่เข้ามายังไม่สามารถจะตอบโจทย์ หรือคนที่เข้ามายังไม่สามารถ จะทำให้คุณรู้สึกได้แบบนั้นนะคะ บางทีก็แบบว่าเจอมาเยอะอะเจ็บมาเยอะ เจ็บมาแยะ สถานะคนคุยมันมีอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่ถูกใจ แล้วก็กลัวการเลือก คุณอาจจะลังเลถึงการเลือกก็ได้ อาจจะกลัวการเลือกที่ผิดพลาด อาจจะรู้สึกถึง การเลือกที่มันไม่ลงตัว หรือเคยเลือกผิดมาก่อน ก็เลยไม่กล้า เลยไม่อยากได้ เลยอยากจะอยู่คนเดียวแบบนี้ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ